มาอัปเดตเกี่ยวกับคอนเสิร์ต Super Junior World Tour Super Show 5 in Bangkok จากบอยแบนด์กรุ๊ปบิ๊กแห่งแดนกิมจิ Super Junior ที่เตรียมมาระเบิดความมันส่งต่อความสุขกับชาวเอลฟ์เป็นปีที่ 5 ติดต่อกันในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ 3 และ 4 สิงหาคมนี้ณ Impact Arena เมืองทองธานี ทาง SM True ผู้จัดจึงขอเชิญชาวเอลฟ์ไทยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสถิติ record ใหม่กับหนุ่มๆ SJ ในไทย ในฐานะของศิลปินเกาหลีที่มียอดผู้ชมรวมทุกรอบเยอะที่สุดกว่า 100,000 คน หลังจากที่โชว์นี้นอกจากในแดนกิมจิบ้านเกิดแล้วก็ยังลัดฟ้าไปประสบความสำเร็จทำ record เป็นศิลปินแดนกิมจิกลุ่มแรกที่มียอดผู้ชม รวมใน 4 ประเทศแถบลาตินอเมริกามากที่สุดมาแล้วสำหรับ Super Show 5 in Bangkok บัตรราคา 1,200 ถึง 5,500 บาท จะเริ่มต้นเปิดจองทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ตั้งแต่เสาร์ที่ 6 กรกฎาคมนี้ อัปเดตความเคลื่อนไหวงานนี้ทาง facebook.com/smtruethailand ค่ะ และนอกจากนี้ยังมีความคืบหน้าจากหนุ่มเซียหรือคิมจุนซูน้องเล็กแห่งยูนิต JYJ กับคอนเสิร์ตโซโล่โชว์เดี่ยวเต็มรูปแบบ ครั้งที่ 2 ในไทยกับงาน Xia The Second Asia Tour Concert Incredible in Bangkok ในวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคมนี้ณ Royal Paragon Hall สยามพารากอน ซึ่งล่าสุดนอกจากคลิปทักทายสาวกแฟนเพลงไทยแล้ว เจ้าตัวยังมีคลิปพิเศษกับเพลงบัลลาดบาดหัวใจ 11 o'clock หรือ 11 am ออกมาเรียกน้ำย่อยด้วย ซึ่งสำหรับการเดินสายเอเชียทัวร์เพื่อต้อนรับอัลบั้มเดี่ยวชุดที่ 2 แถมเลือกไทยเราเป็นจุดหมายปลายทางที่แรกงานนี้บัตรเข้าชมราคา 1,500 ถึง 5,500 บาท เปิดจำหน่ายมาตั้งแต่ 29 มิถุนายน ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์และอัปเดตความเคลื่อนไหวงานนี้กันได้ทาง facebook.com/XIA Second Asia Tour in Bangkok และ Twitter @ktcc_ent ด้วยค่ะ
사랑해.